สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาเล่นแนวสยองขวัญกันบ้างนะครับเนื่องจากช่วงก่อนผมไม่ได้เล่นเลยจริงๆก็ไม่ได้จะเล่นแหละเพราะว่าแมปแนวสยองขวัญเนี่ยมันต้องเน้นบรรยากาศใช่ไหมซึ่งนั่นก็หมายถึงต้องเปิดกราฟิกที่ดีที่สุดนั่นเองและคือผม <laughs> มันเปิดได้แต่ว่ามันจะหลุดฮะมันเล่นได้ด้วยแต่ว่านั่นแหละติดปัญหาเดียวการ์ดจอผมมันเก่ามากๆแล้วมันมีปัญหาตรงนี้นั่นแหละมันจะหลุดแต่เรื่องนั้นช่างมันเพราะว่าแมปนี้ตอนที่ผมเล่นเนี่ยก็โอเคนะอันนี้ผมปรับภาพค่อนข้างต่ำพอสมควรเลยก็เห็นไหมก็ยังโอเคไม่ได้แย่นะครับก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปเลยแล้วกันแล้วก็ในช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปแนวสยองขวัญอะไรสักเท่าไหร่ก็นั่นแหละสำหรับแมปนี้เนี่ยจะเป็นแมปแนวประมาณวิ่งไล่ล่าครับก็คือผีหนึ่งแล้วก็ผู้รอดชีวิตทั้งหมดไม่รู้กี่คนแหละแต่ว่าเยอะมากๆให้เราทำการเอาชีวิตรอดจากปีศาจครับก็จะมีทั้งผู้เล่นที่เป็นผู้รอดชีวิตกับผู้เล่นที่เป็นปีศาจเนาะจะมีอยู่2อย่างนี้ส่วนจะได้เป็นอะไรก็ขึ้นอยู่กับดวงฮะแต่ผมค่อยอธิบายในเกมอีกทีแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ใกล้เข้าแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็ขอให้เป็นผู้รอดชีวิตแล้วกันนะครับเพราะว่ายังเล่นไม่ผ่านเลย <laughs> มาปีศาจก็ยังไม่เคยเป็นนะโอเคมาแล้วโอ้ยโอ้ด่านเฟดดี้อ่ะเนี่ยเฟดดี้แฟสแบร์นะครับก็คืออ๋อเดี๋ยวนะอ๋อ ไม่เหมือนกันนี่คือแต่ละ map มันจะมีวัตถุประสงค์ที่ไม่เหมือนกันครับอย่าง map นี้ก็จะเป็นค้นหาคัพเค้กแล้วก็ทำความสะอาดช่องระบายอากาศโอเครอบนี้ปีศาจเป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์นะครับเอ้ยตกใจโถ่เอ้ยชื่อว่าคุณครูอะไรนะบาวดี้ป่ะจำชื่อไม่ได้แต่ว่าน่าจะประมาณนั้นตอนนี้ยังไม่มีใครทำอะไรเลยนะครับอันนี้ อ๋อทำความสะอาดแบบนี้อ่ะเนี่ยโอเคก็คือให้เราฟังเสียงนะครับว่าปีศาจมาใกล้หรือยังถ้ามาใกล้แล้วก็เตรียมตัวหนีฮะอุ้ยเพื่อนวิ่งเดี๋ยวผมขอทำความสะอาดก่อน โอเคสวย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 แล้วทำไมครับเค้กยังหากันไม่เจอนั่นดิแล้วก็ไม่มีใครทำความ <laughs> ไม่มีใครทำความสะอาดเลยอ่ะเฮ้ยเพื่อนช่วยกันทำหน่อยเดี๋ยวไม่รอดกันคือเราต้องทำภารกิจให้สำเร็จนะครับแล้วมันก็จะมีประตูบอกเดี๋ยวค่อยว่ากันดูดิฮะมีแค่ผมทำคนเดียวอ่ะหรือว่าคนอื่นก็ยังไม่เคยเล่นแบบนี้กันเดี๋ยวผมเหมือนได้ยินเสียงหายใจ เอาเพื่อนเป็นไรอ่ะ ไม่เดินนะครับผมยังไม่เจอครูบาวดี้เลยนะถ้าเจอก็วิ่งเลยฮะแล้วนี่คืออะไรอ่ะกับดักเหรอสวยแล้ว <laughs> ถ้าเป็นกับดักนี่สวยแล้วเนี่ยโดยคนที่เป็นปีศาจเนี่ยก็จะมีความสามารถอะไรนู่นนี่นั่นด้วยนะครับซึ่งแต่ละตัวก็มีความสามารถที่ไม่เหมือนกันเนาะเอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อนี่เหรอ อ๋อใช่จริงด้วยอุ๊ย อุ๊ยตันโอ้โห อุ๊ยอุ๊ยเขาตีไม่โดนเขาตีไม่โดนปูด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 แล้วมีพลังงานด้วยนะครับด้านล่างซ้ายเห็นไหมครับด้านล่างซ้ายตรงนู้นเลยนะ อู้อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นไปไปเพื่อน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 อย่ามาเพื่อนอย่ามา วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เอ้า ผู้รอดชีวิตชนะเอาได้ไงอะ เวลาหมดเหรอใช่ไหมผมไม่ได้สังเกตคือผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นในเรื่องของเวลาด้วยไหมเพราะว่าตรงคำอธิบายเดี๋ยวก็มีบอกเหมือนกันนะว่าถ้าเวลาหมดเนี่ยผู้รอดชีวิตเหมือนจะชนะมั้งอ่ะเดี๋ยวรอดูรอบถัดไปแล้วกันมาแล้วฮะเวลา3นาทีกว่าวัตถุประสงค์คือเปิดใช้งานปุ่มนะครับแล้วก็ทำความสะอาดช่องระบายอากาศใช่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยใช่จริงด้วยจึ๊บสวยงามฮะอันนี้คืออะไรเนี่ยชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นเก็บมา ของดีแน่ๆอันนี้คืออะไรเนี่ย ได้เหรียญทำวัตถุประสงค์อ๋อก็คือปุ่มนี้นั่นแหละที่เราต้องหาแต่แป๊บนึงนะเหมือนมันอยู่ใกล้ๆเลยอะตรงแถวนี้แถวนี้ผมได้ยินเสียงอยู่ผมได้ยินเสียงอยู่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเพื่อนช่วยทำภารกิจหน่อยนะหรือว่าภารกิจมันแยกกันอันนี้ไม่มั่นใจนะแต่มีอยู่แมปหนึ่งอะที่ภารกิจมันรวมกันเลยอะนี่นะอันนี้เพื่อนทำภารกิจอยู่นะครับอ๋อนี่ไงเหมือนเพื่อนก็ทำภารกิจอยู่นะแต่ว่ามันไม่ขึ้นให้อะหรือว่าบั๊กน่าจะบั๊กนะอ่ะ <laughs> ในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ทำไปก่อนแล้วกันแล้วก็ตัวแมปนี้ก็ไม่ได้ขว้างอะไรด้วยนะครับค่อนข้างที่จะเจอกันได้ง่ายด้านขวาด้านขวาด้านขวาฉีกซ้ายสวยคือผมก็ไม่รู้ว่าภารกิจมันเสร็จยังอ่ะเนี่ยเหมือนกับทุกคนสุ่มทำหมดเลยและคิดว่าทุกคนก็น่าจะเป็นนะไอ้ตรงภารกิจไม่ขึ้นเนี่ยแล้วผมไม่เห็นศัตรูเลยนะถือว่าดวงดีเนาะ <laughs> ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา โอ้ดีเนี่ยซิกแซกเยอะดีฮะแมปนี้น่าจะรอดกันได้อยู่ โอ้โห วิ่งแล้ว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 สลับสลับสลับฉีกสลับฉีกวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปไม่รู้เจอใครบ้างแต่ผมวิ่งก่อนผมวิ่งก่อนทำไมเสียงเพลงขึ้นอ่ะไม่เอาเสียงเพลงได้เปล่าโอ้โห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 เพื่อนเพื่อน ตายตายดีครับอย่างนี้เตรียมไว้ก่อนเตรียมเอาไว้ก่อน แหม่เส้นทางวิ่งซิกแซกเยอะก็คิดว่าจะดีไม่ได้ช่วยอ่ะเหมือนมันเห็นอะ <laughs> มันมองทะลุได้เปล่าก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ปฐมพยาบาลผมก็คิดว่ากดแล้วใช้เลยไม่ใช่นะครับ <laughs> มีรอเวลาอีกและอีกอย่างก็คือมันมีพลังงานด้วยครับและเห็นไหมพลังงานมันขึ้นช้ามากก็คือวิ่งจบรอบหนึ่งเนี่ยคือต้องวิ่งฉีกเลยห้ามไม่เห็นเด็ดขาดประมาณนั้นนะเพราะว่าถ้าวิ่งไม่ฉีกเนี่ยแล้วมันเห็นอยู่ก็คือจบเลยนะครับมันวิ่งเร็วกว่ามีร้านด้วยแฮะมีขายไฟฉายนู่นนี่นั่น เอาไฟฉายมาก่อนสิ5เหรียญเองค่อนข้างถูกน่าจะใช้ต่อรอบเลยมั้งรอบหนึ่งเสร็จก็ไอเทมหายเลยน่าจะเป็นอย่างนั้นมามะ map โหลดยังโอเค map โหลดแล้วโอ้เดี๋ยวนะโอ้ไฟฉายก็มีตาม map นี่ว่ะโอ้นี่ map โรงเรียนของครูบาวดี้นะครับมีภารกิจคือคำถามอะไร5อันเลยนะแล้วก็กินกล้วยนะครับคำถามนี้ผมคิดว่าน่าจะไอ้นี่นะคิดเลขไหมน่าจะต้องคิดเลขอันนี้กล้วยเจอแล้วเจอแล้วและที่ไม่แน่ วิ่งแล้ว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 เอา
No one is having any fun.
โอ้มาอันนี้โอ้ <laughs> สะดุ้งเล็กน้อยนะครับภารกิจคือให้หาหีบสมบัตินะครับแล้วก็เก็บโน้ตเนาะอันนี้ผมเปลี่ยนห้องด้วยนะเผื่อว่ามันจะแก้ได้นะครับอันนี้เปิดได้ด้วยไม่ได้ตั้งใจให้เปิดได้นะเนี่ยแล้วเหมือนได้ยินเสียงทางด้านขวา เสียงแบบน่ากลัวจะจัดผมวิ่งก่อนแล้วกัน แมปนี้คุ้นๆนะ เหมือนเกม โอ้ โอ้ ผมเห็นมันกดได้อะผมก็กดแล้วมันก็กลายร่างวัดขอดูซิไอ้น้ำใช่ไหม teleport ไปยังตำแหน่งของคุณจาก 20 วิที่แล้วนะครับ ทุกคนที่อยู่ใกล้ตำแหน่งก่อนหน้าของคุณจะถูกเน้น เน้นคืออะไรเนี่ย ถ้ากระโหลกแมงมุมกำลังไล่คนที่คุณ teleport ไปที่มันแทน อ๋อ โอเค พอเข้าใจอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจก็ตาม <laughs> ก็คือไอ้เจ้ากระโหลกแมงมุมเมื่อกี้นะที่ผมเจอ คือผมอะน่าจะต้องกดเพื่อที่จะกำจัดมันนะครับ นี่ไงเห็นไหมมันเขียนอยู่ สามารถสังหารกระโหลกแมงมุมได้โดยการกด E หลายครั้ง นั่นแหละ ผมก็พยายามกดอยู่ครับ แต่ว่าตัว host หรือว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเนี่ยไอ้น้ำเนี่ยมัน warp มาก่อน ก็เลยไม่รอดนะครับอ่ะได้เล่นแค่แป๊บเดียวอีกแล้ว <laughs> ขอแบบนานๆได้ไหมเล่นไม่จบสักที แต่ให้มาแล้วมาแล้วรอโคตรนาน map อะไรอีกเนี่ย ผมเล่นแต่ละรอบนี่ map ไม่ซ้ำกันเลยเนี่ย ค้นหา item นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดขยะ อยู่ไหนเนี่ย <laughs> อีกแล้วไม่เจอใครเลยอ่ะอันนี้เหรอ อ๋อ item อันนี้นี่เอง เป็น item ของโซนิกนะ วงแหวนเนาะ เฮ้ยเหมือนผมเห็นอะไรข้างหน้า เพื่อนแน่นอนอ๋อเพื่อนจริงด้วยโถเอ้ยยืนกันเพียบเลย แล้วไม่ช่วยกันทำภารกิจเลยเนี่ยทำอะไรกันอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าควรวิ่งดีไหมโอ้ เดี๋ยวนะ ผมอยู่ที่เดิมไหมเนี่ย <laughs> เหมือนแสงแต่ละรอบมันวิบวับปั๊บปิ๊บอะไรสักอย่าง เหมือนด้านหน้านะ ใช่ไหมตะกี้นี้เลยนะครับ โอ้โห ไม่รู้แหละผมจำมาก่อน แล้วมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ ต้องขออภัยคนดูด้วยนะครับ ถ้ามองอะไรไม่เห็นจริงๆเนี่ย ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน <laughs> แล้วคือเปลี่ยนห้องก็ไม่ได้ช่วยนะครับ ภารกิจก็ยังแยกกันอยู่เหมือนเดิม หรือเขาตั้งใจให้มันแยกกันอยู่แล้ว ก็เป็นไปได้ เอากดได้ด้วย น่าจะเป็นขยะนะ เอา item เฉย นึกว่ามีของโซนิกคนเดียวนะ มีเฟรดดี้ด้วยแสดงว่าน่าจะมีอีกหลายตัวละคร เฮ้ย warp มาพอดี โอ้ยมากันอีกรอบเอ้ยเดี๋ยว อ๋อตกใจ โอ้โหนึกว่าไม่มีคนนะเมื่อกี้นี้ โอ้ยอย่าทำให้ตกใจแย่ดิ ตะกี้นี้มีผมกับปีศาจอยู่คนละคนที่เดิมนะครับโรงเรียนเนาะอันนี้น่าจะต้องมีบวกเลขแล้วก็กินกล้วยเหมือนเดิมโอเคยังไม่เจอบวกเลขเลยนะครับผมอยากเจอเพราะว่าจะได้รู้ไงว่ามันทำยังไง อยู่นู้นอยู่นู้นอยู่นู้น วิ่งละจูกละจูกละจูก ผมปิดไฟก่อนผมปิดไฟก่อนเพื่อความเนียนนะครับ อยู่ใกล้ๆเลยออกแล้วออกแล้วเพื่อนโชคดีรับไม้ต่อด้วย <laughs> โอเคไฟโอ้ยโอ้ยเพื่อนอย่าดิ <laughs> เดินมาแบบนิ่งๆเลยผมยังไม่เจอไอ้ปริศนานั้นเลยนะทำอะไรได้ก็ไม่รู้เนี่ยอ๋อเดี๋ยวนะจากที่ผมสังเกตเนี่ยถ้าเราไม่ได้วิ่งถี่ๆนะครับเหมือนพลังงานจะเพิ่มเร็วนะ ผมกลับมาที่เดิมอีกแล้วงั้นก็ค่อยๆวิ่งแล้วกันเนาะอย่าวิ่งทีเดียวจบวิธีนี้น่าจะประหยัดพลังงานมากกว่าเอาจริงอะเนี่ยผมไม่เจออะไรเลยอะเอาเพื่อนทำไมไม่เดินอะเพิ่มเลือดอยู่ รู้แล้วทำไมไม่เดินแล้วตอนนี้ไฟก็ดับนะครับ ไม่น่ารอดนะครับผมเนี่ยไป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 รีเลือดแป๊บนึงเวลาใกล้หมดแล้วนะครับตอนนี้ถ้าเวลาหมดน่าจะ ทำไมดักทางได้ทำไมดักทางไว้ได้เข้าแล้วเข้าแล้วดีแป๊บนึงแป๊บนึง balance ให้ดีๆนะครับ balance ให้ดีๆกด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  โอเคฮะทุกคนก็ตามนี้แล้วกัน เล่นไม่ผ่านเลยไม่ผ่านสักรอบเอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อผ่านไปแล้วรอบนึงรอบแรกเลยมั้งประมาณรอบแรกๆอ่ะผ่านแล้วดีแล้ว <laughs> เพิ่งนึกออกอ่ะยังไงก็แล้วแต่คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับถ้าใครสนใจก็เข้ามาเล่นกันได้ฮะสนุกสนุกแต่เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวก่อนผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะครับเป็นคลิปสนุกสนุกจากผมนี่แหละลองกดเข้าไปดูกันได้แต่สำหรับคลิปนี้นั้นก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสวัสดีครับ